Radio contact with the outside.
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัพยุทธวิญญาจารย์และพวกผม BLACKLiST กันอีกเช่นเคยนะในวันนี้ครับผมก็จะพาทุกคนเนี่ยมาผ่านด่านถังเย่หัวกันนั่นคือตั้งจิตฝึกฝนตรงนี้เลยโดยตรงนี้เนี่ยด่านสุดท้ายเนี่ยมันค่อนข้างมีปัญหา ซึ่งการเล่นเนี่ยไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเลยคือการวน turn เท่านั้นเน้นย้ำว่าการวน turn แล้วตัวไหนล่ะที่จะทำให้เราวน turn เพียงแค่เราใช้ทักษะพวกนี้ลด speed บ้างละ ดึง turn จากหัวอู่แค่นี้ศัตรูก็ไม่ได้ตีเราแล้วนะครับผมอันนี้ด่านนี้ค่อนข้างที่จะง่ายนะครับผมเพียงแค่เรารู้เทคนิค โดยการเล่นเล่นยังไงนะครับผมจัดวงแหวนถังเย่หัวตามนี้เลยครับนั่นคือ 1 2 2 1อ่ะเทคนิคการเล่น แบบฉบับของผมกับฉบับตรงนี้เนี่ยมันจะคล้ายๆกันเนาะเพราะว่าถังเย่หัวเนี่ยเป็นตัวละครที่มันไม่ต้องใช้เกจแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่มีเกจพอเราจะเล่นยังไงนั่นคือมารอสูรคู่กับนิ่งฝึงจื้อครับตัวละครนี้จะสามารถวน turn ได้เดี๋ยวเรามาดูวงแหวนแต่ละวงกัน
如果可以，我希望人们都可以永远快乐。
อย่างเช่น เริ่มตัวแรกครับมังกรสายฟ้าใส่เป็น 2 2 2 1 นะ แล้วปั้นเป็น crit rate ครับนี่ประมาณนี้เลย ต่อไปครับเป็นตัวละครหัวอู่ปั้นเป็น 2 2 1 เอ้ย 2 2 2 1 ครับผมประมาณนี้ครับอ่ะส่วนวงแหวนที่4วงแหวนที่ 5 วงแหวนที่ 6 ใส่อะไรก็ได้นะ ต่อไปเป็นทางด้านของตัวละครนกน้ำแข็งครับ โดยนกน้ำแข็งแนะนำนะ ให้ใส่เป็นตัวนี้แต่ผมอยากเล่นเป็นวงแหวนแสนปีมากกว่า <laughs> จริงๆอ่ะเราต้องจำเป็นต้องลด speed นะครับผมเพื่อทำการวน turn ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ทักษะตัวนี้ครับ เพราะว่ามันสามารถลด speed ได้ถึงประมาณ 75%เลยสูงกว่าตัวนี้อย่างแน่นอน แต่ผมจะใช้แสนปีเนื่องจากผมมีแสนปีแล้วอ่ะใส่เป็นประมาณนี้ครับผมวงแหวนเอาลืมให้ดูใช่ปะ1 2 1 1 ครับผมจะเป็นประมาณนี้ครับ แล้วก็ต่อไปเป็นทางด้านของมารอสูรผมใช้เป็นดึง turn ครับผมเป็น 1 2 1 1 ครับ ประมาณนี้เลย จริงๆ ใส่เป็น 2 ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วแต่เลยครับ แล้วก็ต่อไปครับเป็นทางด้านของนิ่งฟึงจื้อ ก็จะเป็นการ buff เกจ1 1 2 1 ครับ จะเป็นประมาณนี้เลย ต่อไปเป็นทางด้านของเซียงเซียงครับ เอาไว้ดึง turn เหมือนกัน 2 1 2 1 ตามนี้เลยครับ ถ้าเกิดว่าเล่นนะครับผมสำหรับใครที่เล่นถังเย่หัวเนี่ยก็จะคล้ายๆกันเลยนะ เทคนิคการเล่นเอาเฮ้ยผมลืมไปว่าผมเล่นผ่านไปแล้วมันไม่สามารถเล่นได้โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะให้ดูคนที่เล่นนะอ่ะเดี๋ยวจะอธิบายเทคนิคการเล่น ปึ๊บเข้าเกมก่อน โดย phase แรกแล้วก็ phase ที่2เนี่ยผมขออนุญาตแบบปรับเป็นช้าๆก่อน ขออธิบายก่อน phase แรกกับ phase ที่2เนี่ยมอนมันตายง่ายดังนั้นเนี่ย buff โจมตีแล้วก็ทำการฆ่ามันซะ โดยตัวนี้อ่ะทีมก็จะคล้ายๆกับผมเลยใช่ไหมอย่างที่ผมบอกครับ ตรงนี้เอาเป็นแนะนำว่าเป็นเซียงเซียงดีกว่านะอ่ะเซียงเซียงก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นเอาซื้อขาก็ได้ อันนี้แล้วแต่เลยจริงๆถังเย่หัวเนี่ยมันไม่ต้องการเกจอยู่แล้วนะ
你的隐居背叛了你。
清音潺潺，
จะเป็นประมาณนี้ครับ
轻伤笔心。
ส่วนการเล่นเนี่ยผมแนะนำว่าให้เอานิ่งฝึงจื้อนะครับผมทำการล็อก buff ให้มารอสูรนะ
婉曲，
เน้นย้ำว่า buff ให้มารที่ศูนย์ล็อก buff เปิด auto เลยเปิด auto ตามนี้ครับ
这么轻易就被弄住了。
แล้วก็ล็อกเป็นมารอสูรนะ และทีนี้เซียงเซียงจะทำการดึงมารอสูรมาเร่ง turn เรื่อยๆ แล้วก็จะมีทางด้านของวอูดึง turn เรื่อยๆ แล้วมังกรสายฟ้าเนี่ยก็จะทำ damage เรื่อยๆ และน้องน้ำแข็งนะครับผมล็อกเป็นทักษะที่ 1 ที่จะทำให้ลด turn แบบนี้เลย อันนี้ผมก็ต้องขอโทษด้วยเนื่องจากผมลงไปแล้วนะครับผมลงเล่นไปแล้ว อันนี้ผมก็เลยแบบ มาเปิดคลิปให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกัน จะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเล่นนิ่งฝึงจื้อฟังไว้นะครับผมฟังอีกรอบหนึ่งนะ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีถังเย่หัวเอานิ่งฝึงจื้อมาทำการล็อก buff ให้มานาศูนย์แล้วมานาศูนย์เนี่ยเป็นคนดึง turn เรื่อยๆเรื่อยๆรับรองว่ามอนไม่สามารถตีคุณได้อย่างแน่นอนเห็นไหมอย่างนี้เขาเล่นปุ๊บเล่นไปเรื่อยๆครับมีการ buff ให้กับตัวนี้มั่งนะครับผมเพื่อทำ damage สูงๆปึ้มเห็นไหม จะเป็นประมาณนี้ครับ และส่วนซุยบิงเอ๋อเนี่ยก็จะทำการแบบล่น turn ฝั่งเขา บอกเลยว่าศัตรูเนี่ยไม่ได้แตะเรานะแต่เป็นประมาณนี้ครับล็อกเป็น auto ง่ายไหมง่ายครับผมง่าย จริงๆก็อยากเล่นให้ดูแหละ แต่ลืมไปว่าผมเนี่ย เล่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะครับผมเอาเป็นประมาณนี้ คือทำการเปิด auto และทำการล็อกเป็นมานาศูนย์เรียบร้อยผ่านแน่นอนครับผมเดี๋ยวเรามาไล่กันดูอีกทีนะครับผมมานาศูนย์ล็อกเป็นทักษะที่1ครับหัวอู่ล็อกเป็นทักษะที่1ครับนี่ฝึกจื้อล็อกเป็นทักษะที่1ครับ เซียงเซียงล็อกเป็นทักษะที่1ครับแล้วก็นกน้ำแข็งล็อกเป็นทักษะที่1ตัวนี้ก็ล็อกเป็นทักษะที่1ครับโดยเปิด auto ทำการเลือก mark เป็นมานาศูนย์ครับแค่นี้สามารถ auto ได้เลยครับและสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับใครไม่ผ่านยังไงเนี่ยสามารถเข้า Discord มาสอบถามกันได้นะแอดมินทุกคนนะครับผมที่อยู่หลังบ้านนะผมคอยตอบอยู่ดังนั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกแต่พี่น้อง Yes you're on my way fuck you bitch กูคีฟอกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงเพราะ